ผมได้สร้างวงล้อที่มีของอัปเดต1จนถึง25ใน Blox Fruits เราใช้ได้แค่ของที่สุ่มได้จากวงล้อใครได้5แต้มก่อนเป็นฝ่ายชนะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์คนหนึ่งไลค์ล่ะและตอนนี้เราก็เปิดร้านรับฟาร์มแล้วนะครับเริ่มตั้งแค่30 บาทก็ฟาร์มได้แล้วนะ Robux ก็มี80 Robux ถึง10,000 Robux เราก็มีใครสนใจเนี่ยก็ร้านแม็กช็อปนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยผมขอยกให้แขกรับเชิญก่อนเลยนะครับอยากได้คนไหนเพื่อน
อยากได้ผลคิซึเนะ
โอ้ย8 8
หมัดมังกร V1 ผลบาเรียดาบอะไรอ่ะ
ดาบวาโดมาของผมบ้างขออัปเดต20ขึ้นได้ไหม20 20 20 20 20โอ้ยหยุดหยุดหยุด diamond diamond โอ้โหผลทรายผลเดียวโอ้ยทำไมนานจังวะเนี่ยของเยอะเหรอ
แน่นอนของโคตรเยอะ
เอ้ยของเยอะจะได้ใช้หรือเปล่าไหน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 โชว์พลังผลบาเรียดิ
ดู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 เดี๋ยวกินก่อน
เปิดก่อนได้ปะเนี่ย
ไม่ได้สิ
ยัง
ยังเนี่ยดูดูดู
โอ้ยไหนไหนไหนโชว์โชว์โชว์พลังโชว์พลัง เหลี่ยมเหลี่ยมก็คืนก็คืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตียังไม่มีมาร์ทเลย
อ้าวมึงมาเท่าไหร่
มาร์ท130ตีตัวเดียวก็ได้ละ
ใครแพ้โดนเกตื่นนะเจมคลิปเนี้ย
โหได้ดิ
เราขอสู่ไม่ได้อัปเดตที่มีมังกรนะทุกคนบอกเลยชนะแน่นอน
ไม่มีทางอัปเดตมังกรต้องเป็นของกู
โอ้โห skill ระยะยังต่างเลยเจม โอ้โหไกลมากผลตื่นผลตื่นพร้อมยังวะ
มาเลยดีกว่า
เอาแล้วพร้อมแล้ว โอ้ยโอ้ยเกือบถึงเกือบถึงเกือบถึงจะทำอะไรกูจะทำอะไรกูจะทำอะไรกู อัง
แรง
อะไรผลกำกำของมึงอ่ะนี่ กูเผามิงเว้ยแต่ไม่ต้องไม่ห่วงนะพี่มารู้เขาใส่หมวกวิ่งไวอยู่นะ
เผามิงเหมือนกันเผามิงเหมือนกัน
อะไรเจมตายนะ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 ลงตบตาย
อุ้ย
ปุ้มอุ้ยเกือบตาย
ตายจะตาย
จบเลยปะเนี่ยจบเลยปะเนี่ยโดนเก็บปืนได้เลยดาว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 
แม่งเล่นยาก
ไหนไหนไหนมึงใช้พลังผลบาเรียหน่อยเพื่อนทำอะไรอ่ะ
ไม่โดนนะดิ
ปิดฉากโอ้ย
ไม่โดน
ปิดฉากเว้ยมันห่อหุ้มตัวเองว่ะทุกคนมันรอ ulti แน่เลยจังหวะเนี้ย
เอาไป
นี่ ulti เราทะลุ barrier มันหรือเปล่าเนี่ยทุกคน นี่
ตาย
มึงไก่ยังเอาเพื่อนค่าหัว 20M ได้แค่นี้เหรอ
ตายพูดไม่ได้แพ้
อย่าดักดีแล้ว1-0เจมมึงพูดหน่อยดิว่าผมเป็นเกมเมอร์
อะไรอะไร
เฮ้ยมึงพูดหน่อยพูดหน่อยเร็ว
ผมน่ะเมื่อ
พูดเร็วพูดเร็วตามมุกหน่อยไม่ตัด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 เร็ว
ผมเป็นเกมเมอร์
พี่มันรู้เป็นเกมเมอร์นะครับมาตานี้ของผมนะครับขออัปเดต24ไปเลยเจมส์กูจะตบให้มึงตายเลยอัปเดต24
ไหนขอให้มึงได้เหอะ
เฮ้ยเฮ้ย25
อุ้ย โอ้ยจะไปชนะยังไงวะเนี่ย
มานะครับต่อไปของพี่มารู้อยากได้ไหนเพื่อน24คงไม่ออกหรอกมั้ง
มา 25เหมือนกันได้ไหม
อุ้ย
ขอบคุณ
22ว่ะ22ว่ะ
เออ
เช็ดโด
ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้ง
22 ของเราเป็นผลเยติเยติเยติเจมกูเยติ
ของผมเป็นผลคีสเนะนะครับทุกคนกับกระบอง
พอกแหลม
ฟอกแรมฟอกแรมพูดผิดพูดผิดนี้อันนี้
หางเดียวจะสู้พี่ได้หรือเปล่าเนี่ยไปฟาร์มหางก่อนไป
เฮ้ยแกฉันมาล้างแค้น
เข้ามาสิวะ โอ้ย
นี่ไงเอาไปก่อนเลย
skill ไหนเป็น skill ไหนอ่ะคือผมไม่ได้เล่นนานมากทุกคนนี่ไง skill ต่อย
อุ้ย อุ้ย
กูเล่นไปเดี๋ยวกูก็ต่อยมึง
อุ้ย
เดี๋ยวลูกกูฟันฉับ นี่นี่ นี่
โอ้
นี่มึงเอาปะล่ะมึงจะสู้กูยังไงฮะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดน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 ตายฝันดีครับน้อง
เอ้าเฮ้ย แรงเกินไอ้ผลเยติเนี่ย
โกงเกิน
เออโคตรโกง
มึงลองดูหางกูกับมึงเลยเจมส์ดูหางกูกับมึงนี่นี่นี่เย่เย่เย่ตืดเย่ตืด
<laughs>
2-0คุณมารู้คิดว่าสถานการณ์นี้คุณจะรับมือยังไงครับ
โอ้ยเดี๋ยวก็ชนะรอดูเลย
เพราะว่าดังที่เรากล่าวดวงก็คือฝีมืออย่างหนึ่งนี่
อ๋อ มา
<laughs> มานะครับต่อไปของพี่มารุกูขอให้มึงได้ผลดีๆแล้วกันเจม
หวังว่าอย่างนั้นนะ
อัปเดต1อัปเดต7 ผลวาว
อืม อืม
เซเบอร์ V2 กับผลพาวต่อไปของผมกูอาจจะได้อัปเดต1ก็ได้ไงเจม
โอ้โห
อุ้ย อัปเดต21นะครับผลโกรธพร้อมยังวะเพื่อน
พร้อมแล้วไม่มีหมวกนักวิ่งเหรอเอาผ้าคลุมสีเขียวแล้วกัน
แปลงร่างเดี๋ยวมาดิเจมดาบมึงอะ
มาเข้ามาเลยดีกว่า
ได้กูจะเข้าไปหามันนี้แหละ จะเข้าไปหาโอ้ยลูกน้องเว้ยมึน หัวมึนหัวมึนหัวโอ้ยผมโดนอะไรเนี่ยทุกคนผมหลอน
No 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 กูหลอนกูหลอน เอาไปกิน
ทำไมไม่โดนเลยวะ
<laughs> ยากหน่อยโดนยากหน่อยโดนยากหน่อย
นี่นี่ยากหน่อยยากหน่อยยากหน่อยกูว่า
เฮ้ย
skill มึงอะยากหน่อยเจม นี่ลูกน้อง
นี่ไงเต็มเต็มเฮ้ยโดนใครวะ
ลูกน้องกูต่อยลองวิ่งวิ่งต่อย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 เจมวิ่งต่อยมันยากจังวะ
นี่ไง
skill เนี่ย โอ้โห
โดน
โอ้ยหลบกูหลบผลมึงได้เจม
หือ
จุกจังวะจุกจังวะ นี่กูแปลงร่าง
เฮ้ยโอ้โหดักหน้าไม่โดน ดักหน้า
อะไรอะไร นี่โดนโดนโอ้ยโอ้ยผมมึน
ไม่โดนใครวะโดนใครวะโดนตัวหลังไหมเนี่ย
มาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่ง
ตุ้ม ดักหน้าดักหน้า โดน
กูไม่โกงมึงหรอกกูไม่โกงมึงหรอกกูมีสองชีวิตกูมีสองชีวิตโดนต่อยโดนต่อยโดนต่อยหนึ่งทีนะดุ้งดุ้ง
กูตัวรอง เอาไปดิเอาไปกิน เฮ้ย
นี่นี่เอ้ยดี
โอ้ยตายจะตาย
ตายมึงตายมึงคืนชีพไม่ได้นี่ นี่
อุ้ย
เจ้าจะไปไหน โอ้ย ผมจะตายทุกคนผมมองอะไรไม่เห็นเลยมึนมากแยกร่างก่อนแล้วกันคุณเลื่อนอ๋อจะตายโอ้โห
เฮ้ย
มึงงานจังวะเจมรอบเนี้ยมีเชิงยังวะนี
เอาไปกิน อุ้ยอุ้ย่อุ้ย
เดินเดอะปอมเดินเดอะปอม
<chuckles> โอ้ยมันไม่โดนไม่ตายสักทีวะ
มึงหยุดวิ่งอีกจะได้ตายเจม
<chuckles> เอาไปกิน นี่ทำไม
โอ
นี่ไง้
ยเจ๊เราเหลือ700โอ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งเนี่ย
โดนเออชีวิตที่สอง
แล้วไงแล้วไง
โอ้โหแล้วเลือดยังเหลือเต็มอยู่เลยเฮ้ยโดนปะน่ะ
โอ้ยโดนมืดมากเลยอะไรวะเนี่ยโอ้ยติด
<laughs> เอาไปกินไม่โดนวะ
ตัวตายตัวแทนตัวตายตัวแทนตัวตายตัวแทนเออหัวเจ๊จะตายเหรอเจ๊จะตายเหรอ
จะตายเร็ว นี่ไงจะตายจะตาย
เฮ้ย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 จะตาย
เฮ้ยไม่โดนสักที
ไปแล้วจู้ไปแล้วจู้ โอ้ยเจมติดกับเจมติดกับต่อยต่อยต่อยไอ้เจมจะตาย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหมันมีฮาคิหลบนะครับ
เฮ้ยมานาหมดชิบหาย
ว้ายมานาก่อน กูเหลือเต็มเลยเจมานากูอ่ะมึงมานาหมดแล้วเจ
เฮ้ยชิบหาย
เจมเพื่อนเจมเพื่อน
อย่าทำร้ายกูอย่าทำร้ายกู อย่าทำร้ายกู
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ไม่น่าเลยลืมดูมานานะครับทุกคนโอ้โหตายห่า <chuckles>
3-0 3-0 มือสวัสดิ์แล้วเพื่อนมานะครับต่อไปเป็นของผมนะขออัปเดต24ได้ไหมไม่อยากให้พี่บาลูเล่นโหเจมหมัดแวมไพร์
จบจัด โอ้โห <chuckles> ชนะไปเถอะ <chuckles>
เราได้เป็นหมัดแวมไพร์ผลช้างผลเสียงแล้วก็เป็นสมอเรือนะครับคือเลือกได้1ผลนะต่อไปของพี่มารุ
ขอ UPDATE 11
เฮ้ย
เฮ้ยผลแสง
โอ้โหเกือบผลแสงผลมืดแล้วก็เป็น Midnight Blade ของผมได้เป็นผลซาวกับผลช้างนะครับผมเนี่ยจะเลือกเป็นผลซาวแล้วกัน
ส่วนผมเนี่ยจะเลือกเป็นผลแสงนะครับทุกคนน่าจะเคลื่อนที่ไวสุดละ
พร้อมหรือยังวะเจมผมได้เป็นสมอเรือแล้วก็หมัดแวมไพร์นะครับ
ได้ครบเซตเลยอ่ะดีไม่มีกีตาร์ด้วย
คือ combo มึงได้แหละมึงพร้อมยังล่ะ
<chuckles> มาเลยดีกว่า
เราบินนะครับเราบินแอบก่อนแอบก่อนเก็บแตกกันเก็บแตกกันบินบินบินว้าเรียบร้อยอติไม่โดน
เออ
ไม่ไปเว้ยไม่ตามเว้ยไม่ตามเว้ยไม่ตามไม่ตามไม่ตามเหยื่อไม่ตามเหยื่อขอเก็บแตกกัน
<chuckles> เอาไม่ตามด้วย ไม่ตามยิงเหรอตามอะไรดี
เนี่ยตามอยู่นี่ไง
<chuckles> โดนไหมไม่โดนว่ะ
นี่โดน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 นี่ไงโดนโดนกูเซ็ตจ่าสุดต่อซีหมอสองห่อได้เนี่ยเจม
เฮ้ย เฮ้ย หย่อสูบต่อสูบถอซีหมอสองห่อ มันเล่นยากอ่ะ
กูไม่เล่นตามเกมมึงหรอกเกมมึงมีดาบอยู่ไม่ใช่หรอ
เล่นดาบไม่ได้ไม่มีดาบมีแต่ดาบแสง
นี่
เฮ้ย
นี่โดนกู
เฮ้ย
combo โดนกู combo โดนกู
เฮ้ย
combo
มึงจะดาบไปอ๋อ <chuckles> หนี
จะไปไหน
โคตรช้า
จะไปไหน
กิน
อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โหโอ้โหทุกคน มึงบินกูก็บินได้
อุ้ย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 
มึงรู้ใช่ไหมว่ากูมี skill C เฮ้ยนี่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 
เฮ้ย โอ้
นี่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  นี่
อุ้ยโอ้โห
<laughs> กูขี้โกง
ตาย
ทั้งดาบทั้งหมัดดูดเลือดจุบจบเลยเจมเมื่อกี้
โอ้โห4-0แล้วอ่ะ
4-0มานะครับต่อไปของพี่มารุ
ขออย่าเอาผลฟินิกซ์นะที่เล็กไป
โอ้โหได้ทีเล็กว่า
อ่าโดนแน่ตอนเนี้ยบอกเลย
ต่อไปของผมกูไม่กลัวมึงหรอกนี่กูจะเอาอุกกาบาตไปเท้าหัวมึงเจมมันเคยตายด้วยอุกกาบาตไง
เออว่ะ
<laughs> มันตายด้วยอุกกาบาตนะเพื่อนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนนี่กาวิตี้มากินเข้าไปเลยเจมมึงพร้อมยัง
เออ ได้ได้ พร้อมแล้ว
กูยังไม่พร้อมเลย
โอเค
ไหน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 ขอดูหน่อยมึงมีหางยัน
เอายัง มีห่างอันเดียว
เอ้ย เอ้ย
เหรอ
โอ้ยแม่งไม่มีดาบมาให้กูด้วย
ตก ไปไหน
<laughs> กูขอโทษที่ทำร้ายมึงมาตลอดเลย ลูกกระบาด
ดูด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 โอ้ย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 
นี่กลัวบ้าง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 
มาดิมาดิมาดิ
นี่ไปดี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 ไปไกลเลยกูไม่กลัวมึงหรอกกูไม่กลัวหรอกไหนแปลงร่างดีแปลงร่างดี
ได้
นะ
<laughs> ตายเหรอ
กูเล่นกูเล่น
แล้วคุณล้อนี่งับงับงับ
ไอ้ ไอ้ กูไม่ได้ขยับเลย
ไปไหน 1-4
เข้าใจความรู้สึกแล้ว
ของขวัญขี้โกง
มานะครับต่อไปของผมรอบนี้แหละ
ถ้าได้มังกรนะ
กูแค้น กูแค้น
เฮ้ย No, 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 no. เฮ้ย
โอ้ย
คอมโบคอมโบคอมโบ
คอมโบ
เออ
เราได้ผลบอมดาร์กสเต็ปแล้วก็เป็นหนังกระติกนะครับกับดาบเซเบอร์ของพี่มารุ <laughs> ว่ามึง กูจะชนะมึงยังไงเนี่ย
โอ้ โห
โอ้โหผลมังกรเลือกได้หนึ่งผลนะครับแล้วก็ปืนกับ อาวุธกูว่าดวงมึงเริ่มมาแล้วว่ะเจมส์
นั่นดินับเลยได้ไหม
เฮ้ยมึงประมาทเกิน
อ๋อโอเค
เฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ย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 
ไอ้ป่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร เอาเหรอ
มึงเดินมึงเดินกูวางกับแบบกระป๋อมแล้วเจมส์มึงเลือกผลมังกรอะไรอ่ะ
มึงพร้อมหรือยัง
มึงเลือกผลมังกรอะไรอ่ะโอ้มังกรจีนด้วยกูยัง
มึงพร้อมหรือยัง
มาดิวะมาดิวะหนึ่งสองสามเคยเห็นอะไร
มึงเคยเห็น มึงเคยเห็นมีมที่คนยืนจ้องอะไรใหญ่ๆไหมเพื่อนเดี๋ยวเนี้ย
ไหน เดี๋ยวกูไม่โกงหรอกนี่ไม่โดนไม่โดน
เอ้าไม่โดนวะ
นี่ combo มึงดู combo กู saber กูมี saber
เอามาดิ <laughs> เอามาดิ
เอ้
อยู่ไหนอะ
ย
อยู่ไหนวะ
กูไอแชงคูเจมส์จักรพรรดิกูเปิดขาไฟด้วยมาดิ
หมุนหมุน โอ้ย
เฮ้ยมึงอย่าชาร์จนานดิเฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
นี่
กูอะไรอ่ะเจมส์กูบินออกมานอกเกาะเลยนะ
เอ้าอยู่ไหนวะ อ้าวมึงอยู่ไหนวะ
<laughs> กูบินออกมานอกเกาะเลยเนี่ยมึงทำกูเนี่ยไม่โดนหรอกไม่ตายหรอกไม่โอ๊ย
นี่ไงนี่ไงไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอ
โอ๊ยกูลอยออกมาข้างนอกเลยเนี่ยชิบหายแล้วคนครับผมทำไงดี
นี่ ไปไหน
กูวิ่งแล้วกูวิ่ง
ไปไหน
กูจะ combo มึงให้ตายเจมส์
เฮ้ยไม่โดน
วายวายวายไม่เดินวายไม่เดินมึงทำไม่ทันหรอกเจมส์มันเป็นทางของมนุษย์ไม่ใช่ทางของมังกร
นี่นี่ไงนี่ไง
กูเข้าบ้านแล้วกูแอบเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้ว
เอามานี่มานี่ข้างนอกกัน
โอ้ ย saber ฟัน
หมุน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 
damage 500ดิมึงเจ็บดิมึงเจ็บดิ
โดนมอนหรือเปล่า
มึงโดนมดกัดหรือเปล่าเจมส์
เออไอ้วิ่งไปไหน
ไอ้เหี้ยเจมส์
นี่ไง
นี่
ตาย2-4
เพื่อนครับกดไลค์ผมหน่อยเห็นมึงทำให้กูเป็นแบบนี้มาต่อไปเป็นของพี่มารุ
มามามา
กากๆไปผล control นะกูยกให้เลยเฮ้ยอัน11
เฮ้ย
11 11 11 11
จัดมาดิ โอ้โหได้ผลน้ำแข็ง
มานะครับต่อไปของผมตอนนี้ก็มีแต่ผลดีๆนะยกเว้นอันที่10กับ3ที่ผมไม่ชอบผลแก๊สไปแก๊สแก๊สแก๊สโอ้โห3ไม่ชอบได้เป็นสายฟ้ากับ spider
ผมจะเลือกเป็นผลไฟนะครับทุกคน
ส่วนเราจะเลือกเป็นผล spider นะครับนี่เพราะมันค่อนข้างไวนะทุกคน skill มันพร้อมยังพร้อมยังกูตบมือทีเดียวมึงแพ้กูเลยนะเจมส์
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ดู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 ว้าว กินขาดแล้วกินขาดแล้ว
โอเค
เริ่ม
โอเค เอากินแล้วเปิด PP
กงนกกงนกอ้าวลืมเปิดพีนี่หว่า <laughs> ก็ซื้อมาตั้งนานวอร์มไง
ใช้ไปหลาย skill แล้วเมื่อกี้เนี่ยเสียดายเลยเอายังเอายัง
เปิดเอาดิเอาดิเปิดมาดิ
นี่ไงไปเด็กบอลกิมกี
กิมจิหรือกิมจิเจมส์
นี่ไง
โอ้ยจะตายมันแรงจังวะผลเนี้ย
นี่
โดนโอ้โห นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
นี่ไง ไหนวะ
สไปเดอร์แมนโอ้ยโดนขัดว่ะโดนขัดว่ะ
บอลจาก
นี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อ้าว
จะตายจะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไปแล้ว
รอแค่ skill นะครับทุกคน
กูไม่ให้รอหรอกกูไม่ให้รอหรอก
นี่ไง
เนี่ย
เฮ้ยไม่โดน3-4
ชิบหายแล้วไงมันตีตื้นแล้วมานะครับต่อไปวงล้อของผมขอ24จบเลย24 24 24
อย่านะ control control
หยุด หยุดโอ้โห control กระดาบโคโค่มานะครับต่อไปของพี่มารุ
ไม่เอาไม่เอาสอง
24ต้องไม่ออกเกม 2
ไม่เอาสองไม่เอาสอง
ไม่เอาแต่ได้
โอ้ผมไม่ชอบผลนี้เลยนะครับทุกคนเล่นยากมาก
เมื่อกี้กูชอบ control ไหมล่ะเจมมาเจมมึงพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วมาเลย
มาเริ่มโอ้โหกูกลางได้แค่นี้เองอะ
ไม่ เล่นไม่เล่น
เฮ้ย skill คืออะไรวะเฮ้ย skill มันคืออะไรเนี่ย
โยนหิน
กลางร่มโอ้โหมันออก room เราอ่ะทุกคน ออกรูมกูเหรอบอกเลยว่าดาบนี้มัน
เฮ้ย
combo กับอันนี้นะเจมมันโกง
มันไกลมากเลยนะ
มันคือการไงมันคือการ เฮ้ย
แล้วหลอกแล้วหลอกแล้วหลอก เรื่องอะไรวะเรื่องอะไรของผมวะทุกคนนี่ไงโดนไปดิ
เอ้ย โอ้ ย นี่มึงโดนนี่
ตูม
คือผล control เล่นยากมากอ่ะทุกคน
โอ้โหมันไกลจังวะ
นี่แกเข้ามาหาฉันกันเลย
เอาเอาโดนโดน
นี่แกเข้ามาหาฉันกันหรือแต่เราไม่ได้รับสายผลเลยนะครับ
โดน อ้าวไม่ได้อัพผลเหรอ
เออไม่ได้รับผลอยู่แล้ว
เฮ้ยหน้าเขียว
โอ้โหมันฮิวเลือดใส่กูด้วย โอ้โหสู้ยากมากทุกคน
นี่เอาไปกิน นี่เอาไปกิน
กลัวดาบไล่ฟันได้ไหมเนี่ย
ได้ดิ <laughs> ถ้าฟันโดนนะ <chuckles>
โอ้ยโดนอยู่
เอาโดนยืนนิ่งเลยยืนมอบเลยทุกคนแต่มันหน้าเขียวๆอ่ะ
นี่คอมโบต่อนี่ฟัน
เอาโดน
ปังโอ้โหเก็บดัก เว้ยดาบ
เก็บ
<laughs> จะตายไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ตายสักทีเออโดนสักที
เอ้ย
อืมอืมโอเค
นี่
โดน
โอ้โหโอ้โห
โดน
ลันลันลัน
โดน
นี่ไง
เอ้ยติดตึก
นี่ไงคอมโบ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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออ
เอ้ยกูจะตายกูจะตาย
<chuckles> นี่ดีน่าจะตายน่าจะตายน่าจะตายตายเอ
โอ้โห โอ้ยตาย
อ 4-4
โอ้โห เกมนี้โคตรตึงกว่าจะจบมานะครับต่อไปของผมนะขอแก๊สแก๊สไปเพื่อนแก๊สแก๊ส
อย่า
โอ้โห ได้ผล UPDATE 15นะครับผลพิษกับผลเพชรต่อไปนะครับของพี่มารุโอ้โหแม่งมีหมัดด้วยว่ะ
ขอแก๊ส ขอแก๊ส
โอ้โหได้เงา
หืม
แค่นี้ก็โกงละมั้ง
ชาโดกับหมัดมังกรนะครับทุกคน
ผมคิดว่าผมจะเล่นผล diamond ทุกคนคิดแบบง่ายๆเลยมาเจมส์กูพร้อมแล้ว ฮัลโหล
<chuckles> มันน่ากลัวนะเนี่ยผลไดมอนด์คือมันล็อกนะครับ <chuckles> ไม่เลิกผลพิษนะเพื่อน
<laughs> มึงให้ผลอะไรนะผลเงาผลเงาตอนคืนด้วยมันก็ขี้โกงเลย
เป็น เงานะครับ
damage มันแรงนะผลเงาตอนคืนอ่ะ
ใช่เหรอมาเลย
ไม่ไปหรอก skill ไหนไป skill ไหนกูยังไม่รู้กูยังไม่เคยเล่นเลย
ได้ คิววีก็ปล่อยนี่ไง ไปกินต่อ
นี่เหรอนี่เหรอแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่อุ้ยมันแรงจังอะ
มึงมีหมัดในเจมมึงมีหมัดนี่มึงมีหมัดนี่มึงมีหมัดในเจม
เอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ยเล่นยากหนีหนี
นี
อุ้ย่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่นี่โอ้มันระเบิด
นี่เอาไปกิน
ระเบิดเงาระเบิดเงาออกมาทุกคนในเนื้อตายแน่นอนถ้าเราโดนระเบิดเงาเข้าไประเบิดเงาเขาก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่เราก็น่ากลัวเหมือนกันน่ากลัวตรงที่ว่าแบบนี้แหละทุกคนน่ากลัวแล้วน่ากลัว นี่
อุ้ยโอ้โหตาย
5-4ผมคือผู้ชนะ ดีนะผมได้ผล diamond กูรู้ไงเจมเขาก่อนกูรู้ว่าผล diamond มันโกงเพราะว่าผมดูคลิปพี่มารูเขาเล่นนะครับก็เลยรู้เจม
<chuckles> หือ
ตึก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 
<laughs>
เดินตอกไงโอเคครับทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่องพี่มารูนะครับแล้วก็ซื้อเสื้อพี่ให้กิจนะครับแล้วก็ติดตามผมด้วยนะ
ซื้อเสื้อพี่มารุนะครับโอเคครับ
โอเคบ๊ายบายคนดูหน่อยเจม
บายบาย
คลิปนี้สนุกมากนะทุกคนก็คือได้เล่นหลายๆผลเลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่ผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าผลไหนมันอัปเดตตั้งแต่ตอนไหนบ้างคือมาเล่นช่วงยุคที่ผลช้างมั้ง
เออใช่คือผมมาเล่นแค่ UPDATE 20นะครับ UPDATE 1อ่ะมันมี10ผลเว้ยเจมมันไม่ใช่แค่ผลบอมผลไฟผลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะนอนดึกกันละ